สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแกะกล่องสุ่มไลลาตัวน้อย
เป็นไงเดี๋ยวลูกกล่องสุ่มไลลาตัวน้อย
มาจะมาแกะกันเลย
อ้าว
ตัวแรกจะเป็นตัวอะไรลองทายกันนะคะ
โอเคกล่องสุ่มไลลาตัวน้อยครับผมนี่นี่กล่องสุ่ม
ว้ายตัวอะไรตัวตัวอะไรทางก้าวออกมานะ ไลลาตัวน้อย นี่ไง
ตัวนี้ได้ตัวอะไรเอ่ย
ไม่รู้
ไม่รู้อ่าอ่าอ่าสุ่ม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 
ให้ดูการ์ด
นี่ มาแล้วตื่นเต้นตื่นเต้นได้ตัวอะไร
ไม่มีแพนด้า
Wow.
ตัวอะไรคะ
มีแพนด้า
อันนี้อันนี้มาให้ดูนี่นี่ไม่ให้ให้กล้องดูหน่อย ไหนนี่ อันนี้น่ารักจังเลยไหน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 ดูดิโอ้ยหมีน่ารัก
ต่อไปกล่องต่อไปลองทายเข้ามานะคะ
อืมกีมีการ์ดด้วยนะคะอ่า
ด้วยต่อ แกะกล่องแกะกันแกะ
แกะก่อนลุ้นลุ้นลุ้นมันมันสุ่มหรอ อันนี้คือตัวอะไรเป็นหมีแพนด้าอันนี้เป็นหมูอ๋อนี่ดูให้ให้กล้องดูหน่อยกล้องดูชัดๆหน่อยฮะนี่น้องหมูหมูวะ
Wow.
นี่ค่ะจะเป็นกล่องแบบนี้นะคะแล้วเราจะมีตรงนี้ด้วยสแกนลายโค้ดนี่หน้ากล่อง
อ่ะแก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 ะ
แต่ นี่นะคะ เฮ้ยไม่ไม่ได้แกะ
ซื้อมาเป็นกล่องเลยนะครับดู กล่องเท่าไหร่ไม่รู้
เฮ้ย
ขอสุ่มไว้ก่อน จะให้พ่อกี่ตัวนี่ อ่าตัวนี้อยากได้ตัวอะไรอยากได้ตัวอะไรอยากได้ตัวอะไร
นี่ นี่นะคะหุ่นจะเป็นลายเหมือนหน้ากล่องนะคะ
โอเคโอเคกล่องสุ่ม
แต่ตัวนี้จะเป็นขนาด
กล่องสุ่มไลลา
ลายลาภาพก่อน
อ๋อ จะเหมือนกันไหมจะเป็นเหมือนกันไหมุ
ล ง
อุ
น้องก้ระ
Wow.
ย
ต่าย
กระต่าย
กระต่ายม่วง
ข้างในเป็นการ์ดใช่ไหมมีการ์ดให้ดูใช่ไหมเออ ไหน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  น้องกระต่าย
ต่อ
มาเอามาโชว์ให้กล้องดูหน่อยเอาโชว์ให้กล้องดูหน่อย
ต่อมา
ได้เสร็จต้องมาให้กล้องดูสิคะท่านผู้ชมเดี๋ยวเลยโอ้ยท่านผู้ชมจะได้เห็นนี่คะ นี่
Wow.
ข้างหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ
สวยจังเลย มาเลยมาเลยแกะเลย
ซีเคจะเป็นตัวนี้ติ๊กเค้ก
เอาเลยเอาเลย ได้ลุ้นได้ลุ้นอ่ะเอา แกะทำไมมีให้แกะเออดึงตัวนั้นจะดึงง่ายเออ ไม่มีแกะตัวนี้หรอกอ่า อ้าว ไม่ต้องดูการ์ดไม่ต้องดูการ์ดเด้อเออ
ฉันชอบโตเบบี้ชี
ไลลาไลลาตัวนี้จะเป็นตัวอะไรอ้าว
ถ่ายมากันเยอะๆนะคะ
อืม
กดไลค์กดแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์
เอ๊ อ่ะ
อยากดูที่ยาวีเวข้างในกดไลค์กดแชร์กดติดตามทำด้วยนะคะกดที่ยันกดที่ยันกดแล้วใช่ไหมเดี๋ยวหนูมาแกะให้ดูเลย
กดติดตามด้วย กดติด อ่าโอเค สงสัยดูนี่บ่อย <laughs> ฮะสงสัยดูช่องไหนไปดูช่องไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าเรื่องฮะ เอาเร็วเอาเร็วอันนี้คือตัวอะไรอ่ะให้ดูก่อน
น้องหมูน้องหมูหรือกบ
อ่าให้กล้องดูก่อนกล้องดูก่อนแป๊บนึงอุ้ยน่ารักจังเลยน้องกบหรือเปล่า
Wow.
น้องทำไมมันมีตัวสีชมพูอ่ะ
มันมีสองอย่างติดประกบกัน
นี่
อันนี้คือตัวอะไรลูก
น้องกบ
กบเหรอ
ทั้งสองพยาง
ดูยังไงก็ไม่เหมือนกบอ่ะ
อะไรไม่รู้อะ
<laughs> ตัวอะไรวะ
ต้อง
กวางหรือเปล่า
กวางก็กวางดูดิ
อืมโอเคอุ้ยน่ารักน่ารัก
ต่อไปมาดูกันเลย ได้ตัวไหน
เหลืออีกสี่ตัวครับอ่ะมาอย่าง
เป็นมังกรผสม
โล
ใจเย็นๆลูกจะจะเดี๋ยวคลิปจะยาวไปลูกมาแกะเร็วๆลูกมา
โล
ยืมแม่ขอกล่องแกะกล่องนึงลูก
ไม่นะ
อ่า
มามีอีกกล่องแบบนี้ได้ตัวอะไร
มีได้อะไรไม่รู้อ่ะเดี๋ยวค่อยรวมไปกัน
อ่าอ่ะ
ไปแกะให้เรียบร้อย
แกะให้เรียบร้อยแกะให้เรียบร้อยมามา แกะแกะข้างหลังข้างหน้าเนี่ยลูกมา
แต่หนูเห็นว่าข้าง กดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดไลค์กดแชร์
กดได้ยังอีกอะกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์กดที่ยัง ไว้
กล่องสุ่มไลลา
ภาคก่อนนะคะ
อืม
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรู้ไหมรู้ไหมจะได้ตัวอะไร
ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้แต่สุ่มอย่างเดียว เฮ้ย
ไลลาภาคก่อนไลลาภาคก่อนซิกแพคซิกแพคเพื่อนๆอยากรู้ไหมว่าจะได้ตัวอะไรมาดูกันนะคะ
โอเคโอเคอ่ะ
นี่นะคะถุงนะคะ
อ่ะแกะเลยแกะเลยแกะเลย
กดไลค์กดแชร์ยืยังกดไลค์กดแชร์ยืยัง
โอเคโอเค มา แอนแทนแทน
ดูสีเหลือง
ตัวสีเหลืองอุ้ยตัวอะไรเอ่ย
Wow.
น้องไก่
ลูกไก่ ลูกไก่อุ้ยน่ารักจังเลย
ไก่
ไหนกล่อง มา
นี่ไง
กล่องสุ่มไลลาตัวนี้จะเป็นอะไร
อะไรกดติดตามยังยังกดไลค์ ใช่ไหมอย่ามากัดดูเลย
อืม คลิปนี้ลงทุนสูงในขั้นหนึ่งครับอือ
จุ๊บ
หลายบาทหลายบาท
ว้า นั่งนั่งดูสิหัว
ตอนนี้เยอะเลยตอนนี้เลยเต็มเลยดูโอ้ย
อุ้ยน่ารัก
Wow.
อุ้ยนี่ตัวสีอะไรตัวอะไรเนี่ย
หนู
หนูเหรอ กล่องสุ่มไลลา
หนูหนูหนูอย่าหนู
อันนี้เป็นหนูครับอืม เอาอุ้ยน่ารักจังเลยอันนี้ดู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 นี่โอ้โหเต็มเลย โอเคเหลืออีกสองกล่องสุดท้าย
มาดูกันเลย
ดีนะไม่
กดไลค์กดแชร์เยอะๆกดไลค์กดแชร์เยอะๆอยากได้ชิคเค้กอยากได้ชิคเค้กนี่
ถ้าซื้อทั้งกล่องมันจะมันมันมันจะไม่ โอ้โห ตอนนี้แกะจงฟุ้งหมดแล้วตอนนี้ดู <laughs>
หนึ่งสองสาม
สิบเก้าบาท
เลยไม่ได้แกะแล้ว โอ้ย น้องเสือน้องเสือ
Wow.
โอ้
จ้า
ยพ่อขอเสือได้ไหมลูก
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
เอาแบ่งพ่อตัวหนึ่ง
ไม่
แบ่งพ่อตัวหนึ่งติดกระเป๋าน่ารักดีอ่ะ
อืม ตัวนี้เหรอตัวนี้นะพ่อขอเสือนะนี
ต่อไป่
คุณลูกให้พ่อหนึ่งเสือ
กล่องสุด ต่อไปกล่องสุดท้าย
ค่ะ
กล่องสุดท้ายจะได้ตัวอะไรมาทายกันเยอะๆนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ถ้าอยากดูแล้วมาอยากรู้ก่อนสุดท้ายมาดูกันเลยนะคะ
ติดติดตามช่องอะไรช่องชัยกมล
ชายกระมงชนก
อ่าชัยกมลชนก <laughs> ชนกเนี่ยมา ช่องชัยกมลนะคะ
นี่ไงเก็บแล้วนะคะ
อ่า กับ เฟซบุ๊ก ต้อมหงแดงด้วย
<laughs>
พูดสิพูดสิ ติดตาม เฟซบุ๊ก ต้อมหงแดงด้วยค่ะอีกอะ ไม่ฟังกูซะละ มา
แกะ
ลุ้นอันสุดท้ายครับอือหือหมดกล่องเลยนะครับตอนนี้หมดกล่องแล้ว หลังๆหลังๆเริ่มใจไม่ดีจะดึงกล่องแล้วจะเสียหมดแล้ว
มาดู ไม่ดูกันไม่ดูกันไม่ดูกัน
อืม
ชายต้มหัวแดง
ช่องอะไรช่องอะไรถามดีๆช่องอะไร
ห้องหัวแดงนะคะ
ช่องไซกมล
ชายกระมงชนกหัวแดงที่แตกนะคะ
โอ้ มา ตัวอะไรเอ่ย
ดู
โอ้ยตัวนี้สวยว่ะอันนี้อะไรเว้ย
อุ้ยแม่ขอตัวนี้แม่อยากได้มานานแล้ว
นี่ตัวอะไรเนี่ย
อุ๊ยหลับตาสะดุ้ง
นี่ของซุมได้ของขวัญจากลูกมาหนึ่งตัว
เอาฟิวเอาไป
นี่
เย่ค่ะ
งั้นก็ อ่ามาสรุปกันก่อนว่าเรามีตัวอะไรบ้างอ่ะมาสรุปกันก่อนนี่
ไม่ดูพ่อรีวิวไปเองเดี๋ยวไม่เล่รอบ
โอเค อ๋อ ไม่รีวิวกับพ่อด้วยอ่ะอ้าวน่ารักจริงๆเลย นี่ โอ้ยอันนี้ไม่หลับตาด้วยไม่หลับตาตัวเมื่อกี้ตัวรองสุดท้าย นี
ไม่ซ้ำเลยนะ
่ ไม่ซ้ำเลยนี่ สรุปว่าไอ้พวกนี้คือตัวเลยนะ ชื่อเลยนะ
ไม่รู้หนูรีวิวไปนานมากแล้วพ่อ
น่ารักตัวเลยนี่ โอเคครับปิดคลิปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับบ๊ายบายกันบ๊ายบายกันบ๊ายบาย